ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ BigSeller เราเป็นบริษัทผู้พัฒนาซอฟต์แวร์การจัดการการขายหลายช่องทางระดับมืออาชีพ ณ ปัจจุบัน BigSeller ได้รับความไว้วางใจจากผู้ขายอีคอมเมิร์ซมากกว่า
เก้าแสนสามหมื่น ราย
ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และปัจจุบันได้ก่อตั้งสำนักงานในประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทย เวียดนาม และฟิลิปปินส์ BigSeller จะช่วยให้คุณเชื่อมต่อและจัดการร้านค้าจากหลายแพลตฟอร์มให้มาอยู่บนอินเทอร์เฟซเดียวกัน ลงสินค้าได้อย่างรวดเร็ว การจัดการคำสั่งซื้อ การบริหารจัดการสต็อกอย่างมีประสิทธิภาพ การดูรายงานต่างๆ ใช้งานได้ฟรี คุณสามารถใช้ฟังก์ชันการคัดลอกรายการ เพื่อคัดลอกสินค้าทั้งหมดด้วยคลิกเดียวผ่าน BigSeller ได้ นอกจากนี้คุณยังสามารถใช้งานฟังก์ชันอื่นๆ เช่น การลิงก์ข้อมูลสินค้า เพิ่มลายน้ำการตลาด โปรโมทสินค้าอัตโนมัติ และจัดโปรโมชั่นได้ หลังจากลูกค้ากดซื้อสินค้าแล้ว คำสั่งซื้อจะถูก sync อัตโนมัติตามกฎการอัปเดตสต็อกใน BigSeller ทันที คุณสามารถตรวจสอบและจัดการคำสั่งซื้อผ่าน BigSeller ได้เลย นอกจากนี้ BigSeller ยังมีฟังก์ชันอื่น ๆ อีก เช่น การสร้างเทมเพลตใบปะหน้าพัสดุ การสร้างคำสั่งซื้อ พี โอ เอส คำสั่งซื้อด้วยตนเอง คำสั่งซื้อผ่านแชท การจัดการคืนสินค้าและคืนเงิน และการติดตามสถานะการจัดส่งและรายละเอียดของสินค้าอื่น ๆ เมื่อสต็อกสินค้ามีการเปลี่ยนแปลง ระบบจะปรับสต็อกร้านค้าแต่ละร้านให้อัตโนมัติ เพื่อป้องกันการขายเกิน และไม่ให้ถูกตัดคะแนนจากแพลตฟอร์ม ซึ่งจะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือของร้านค้าได้ นอกจากนี้ BigSeller ยังช่วยให้คุณจัดการสต็อกสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ รองรับการจัดการสต็อกจากคลังสินค้าหลายแห่งและหลายแพลตฟอร์ม โดยเมื่อมีการจัดส่งสินค้า ระบบจะทำการลดจำนวนสต็อกโดยอัตโนมัติ คุณยังสามารถพิมพ์บาร์โค้ดสินค้า สร้างรายการโอนสินค้า ทำการโอนสินค้าระหว่างคลังสินค้าหลายแห่ง และทำการตรวจนับสต็อกสินค้าเป็นประจำได้ สำหรับผู้ใช้ที่มีคำสั่งซื้อจำนวนมาก BigSeller มีฟังก์ชันการทำงานแบบ Wave ซึ่งจะช่วยให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้น เช่น สร้างชุดงานสำหรับคำสั่งซื้อที่มีคุณสมบัติคล้ายคลึงกัน การจัดการหยิบสินค้า พิมพ์ใบปะหน้าพัสดุและบรรจุสินค้า การใช้งานฟังก์ชันการทำงานแบบ Wave จะช่วยทำให้หยิบสินค้าได้ไวขึ้น และจัดการคำสั่งซื้อได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น BigSeller มีระบบสร้างรายงานอัตโนมัติ ซึ่งจะช่วยให้คุณนำมาวิเคราะห์ข้อมูลธุรกิจและเข้าใจสถานการณ์ทางธุรกิจของคุณได้ดียิ่งขึ้น เช่น รายงานร้านค้า รายงานยอดขาย รายงานผลกำไร เรายังมีแอปพลิเคชัน BigSeller ที่ใช้งานสะดวก สามารถรับการแจ้งเตือนคำสั่งซื้อใหม่ การจัดการคำสั่งซื้อ การจัดการคลังสินค้า สแกนและจัดส่ง สแกนและส่งภาพ ตรวจสอบข้อมูลการขายได้อย่างทันทีทางมือถือของคุณ BigSeller มีทีมงานบริการลูกค้าและช่างเทคนิคที่เชี่ยวชาญพร้อมให้บริการตลอดเวลา เพื่อช่วยเหลือผู้ใช้งานแก้ไขปัญหาที่พบ และมีบริการให้คำแนะนำแบบตัวต่อตัว เพื่อช่วยให้ผู้ขายใช้ประโยชน์จากฟังก์ชันของ BigSeller ได้อย่างครบถ้วน BigSeller ยังคงพัฒนาและเพิ่มฟังก์ชันอื่น ๆ ที่เป็นประโยชน์อย่างต่อเนื่อง อย่ารอช้า มาเชื่อมต่อร้านค้าของคุณกับ BigSeller แล้วเริ่มต้นจัดการธุรกิจอีคอมเมิร์ซของคุณได้เลย